เราก็ย้ายไปอยู่สัตหีบ ซึ่งในหน้างานเนี่ย contract มันมีทั้งหมด 8 เดือนนะครับ ตำแหน่งที่ว่างได้รับตอนนั้นเลยคือตำแหน่งเป็นธุรการสนาม ธุรการสนามทำอะไรบ้าง ทุกอย่างที่เป็นเอกสารเป็น paperwork ของหน้างานของไซต์งานก่อสร้าง เป็นผู้ช่วย project manager ก็คือ คนคุมไซต์อะทำหมดนะครับ ก็ไปอยู่แบบไซต์งานมันโอเคมากเลยนะ บรรยากาศมันคืออยู่แทบจะติดทะเลเลย อยู่ริมทะเลของในหน่วยงานทหารเลยนะครับ ปัจจุบันหาดตรงเนี้ยกลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปแล้ว น้ำสมัยก่อนเขาไม่ให้คนนอกเข้านะ ให้เฉพาะทหารเข้าไปเท่านั้นนะครับ เขาห้ามคนนอกเข้า อาจจะเข้าไปดูได้แต่ต้องทำเรื่องแลกบัตรขอบัตรเขียนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อขอเข้าไปชมหาดแล้วก็ออกมานะครับ เพราะมันไม่ใช่ที่เที่ยว ปัจจุบันตรงนี้เป็นที่เที่ยวแล้ว นั่นก็คือหาดน้ำใส สัตหีบ นั่นเองอยู่ในแสมสาร นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยย้ายไปอยู่แสมสารเนี่ยประมาณเนี่ยแหละ ก็เกือบจบหน้างานเลยประมาณ 8 เดือนก็จบหน้างานนะครับ หน้าที่ก็คือทำทุกอย่างที่เป็นเอกสารนะครับ วิ่งไปหาซื้อวัสดุก่อสร้าง นะครับ ไปดิวร้านวัสดุก่อสร้างทำเอกสารบิลเบิกจ่ายนะครับ จ่ายค่าแรงคนงาน สั่งซื้อน้ำเปล่าให้คนงานอาบ สมัยก่อนแสมสารไม่มีน้ำประปาให้อาบนะครับ ต้องซื้อน้ำเป็นถัง เป็นรถรถหกประมาณรถ4ล้อเล็กอ่ะ มันก็จะได้ประมาณถังละ200 บาท ให้คนงานก่อสร้าง ไปติดต่อหาแคมป์คนงานก่อสร้าง คราวนี้ชีวิตเริ่มมาอยู่กับพวกคนงานก่อสร้างละ นะฮะ ก็มีหน้าที่อย่างนี้แหละทุกวันนะครับ อยู่นี่ตัวดำมันเมือกเลยเอาจริง นะ แต่บ้านพักเราเนี่ยเราก็จะอยู่ในที่เขตทหารเลย ก็จะมีอยู่บ้านพัก2หลัง ก็จะเป็นบ้านของ project manager คนหนึ่งชื่อพี่อู๊ด ปัจจุบันนี่ก็แกก็เสียชีวิตไปแล้วเหมือนกันนะครับ เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ วังหลังหนึ่งนะครับ ที่เหลือคนงานในแคมป์ก่อสร้างก็คือจะต้องไปอยู่ด้านนอก อยู่ติดกับโรงงานทำน้ำปลาเลย ถ้าใครเคยไปแสมสารเนี่ยจะเข้าใจอะถ้าขับรถเข้าไปนี่กลิ่นการตากปลาหมึก คือรุนแรงขั้นสุดมากนะครับ แสมสารเขาจะเด่นเรื่องปลาหมึกตากนะ อร่อย ปลาหมึกแห้งเนี่ยทอดแล้วก็ไม่ขมไม่เค็มเกินไปอร่อยนะฮะ ก็อยู่จนคุ้นเคยตัวนี่เป็นเมือกอะน้ำที่อาบด้วยความไม่มีน้ำประปา แล้วก็อาบน้ำที่ สูบขึ้นมาเป็นน้ำกร่อยก็อาบเหมือนทหารท่านอื่นๆที่ท่านพักอยู่ในนั้นแหละ นะก็เป็นการ ทำงานคุมหน้างานก่อสร้างถังฝึกดำน้ำนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำแล้วก็สำนักงาน นะก็ทำจนเสร็จเลย นะครับ แต่ว่ามันเสร็จแบบไม่จบงานนะ ถังตัวนี้ก็สั่งมาจากนอร์เวย์ เนาะช่วงนั้นก็จะมีอะไรนะ เราก็จะได้ดูบรรยากาศ Copper Gold ที่เขาทหารอเมริกันมาฝึกอะไรเงี้ยก็อยู่ติดหาดอะ เราก็ทำงานกันอยู่ติดหาดอะไรเงี้ยนะฮะชีวิตดูดีนะ พักบ้านพักริมทะเลคนงานแล้วก็ต่อเป็นบ้านพักเป็นเหมือนบังกะโลไว้ให้นะครับ ก็ทำเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มได้เรียนรู้ ไอ้วิชาที่เราเรียนมันใช้ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เรียนพวกวิศวะมาโดยตรงหรือว่าเรียนสถาปัตย์โดยตรงเราเรียนแค่ interior เพราะนั้นเราก็จะพอรู้บ้างเช่นดูแบบเป็น อ่านแบบได้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ฝึกก็ได้เรียนรู้มาประมาณนั้นเนาะเสร็จจากตรงนั้นปุ๊บปรากฏว่ามันมีปัญหาอีกเพราะว่า มันเกิดปัญหาการขาดทุนมันเจ๊งคราวนี้ก็ว่างงานอีกหน้างานใหม่มันก็ไม่มี ช่วงนั้นก็เลยตัดสินใจแบบนี้ก็เลยคุยกับแม่ว่าไหนๆที่บ้านเดิมวังอะบ้านคุณพ่อวังอะ ผู้ชายบวชพระผู้หญิงบวชชีทุกคนอยู่แล้ว พี่สาววังก็บวชชีมาแล้วนะครับ เราก็เลยคิดว่าอ่ะว่างตกงาน บวชชีแล้วกันนะก็คิดแบบนี้นะครับก็เลยตัดสินใจบอกแม่นะครับว่าจะไปบวชชีตอนแรกใจคิดนะบวชอ่ะปลงผมนี่แหละบวชปลงผมเป็นแม่ชีกะว่าจะบวชสัก7วัน15วันอะไรอย่างเงี้ยบวชให้พ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายฮะการบวชชีครั้งนั้นปาเข้าไป3เดือน สุด คือมันไปแล้วมันบวชแล้วมันก็อยู่ไปเรื่อยอะอยู่ไปเรื่อยนะครับ ช่วงก่อนที่จะเตรียมตัวจะไปบวชก็ต้องหาวัดเพราะในช่วงนั้นนะในตอนที่บวชเนี่ย วัดที่ท่านรับบวชแม่ชีจริงๆมันไม่ได้มีเยอะมันไม่ได้บวชได้ทุกวัดนะคุณในสมัยนั้นอะนะครับบางวัดเขาก็มีข้อจำกัดคือเขาไม่ได้มีพื้นที่สำหรับแม่ชีที่จะอยู่แยกเป็นสัดส่วนกับพระภิกษุสงฆ์ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางที่เนี่ยไม่มีพระอุชฌาย์ที่ท่านรับบวชแม่ชีด้วย แต่มันก็พยายามไปหาตำรับตำราว่าการบวชแม่ชีแบบ ตามธรรมเนียมโบราณบวชแบบโบราณเขาบวชยังไงยังไงแต่จริงๆแล้วมันหายากมากมันไม่มีละ นะครับคือถ้ามีก็อาจจะเป็นที่ที่เราไม่ได้คุ้นเคยไม่ได้รู้จัก สุดท้าย พอถึงวันที่ต้องบวชจริงก็ไปปลงผมที่วัดเกตุมนะครับท่านเจ้าอาวาสท่านก็รับบวชให้นะครับที่วัดเกตุมแต่ด้วยความที่วัดเกตุมหลายคนคงรู้เนาะเป็นแหล่งที่มีคนไปปฏิบัติธรรมเยอะเพราะฉะนั้นคนก็จะเยอะแล้วก็ ผู้หญิงเยอะ <laughs> นะ ก็ไปบวชอยู่วัดเกตุมได้คืนหนึ่งฮะวังก็รู้สึกว่าอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ที่ของเราหรือเปล่าวังก็เลยตัดสินใจขอย้ายนะครับไปอยู่ที่วัดสมอลมสุพรรณบุรี อันนั้นคือวังเนี่ยรู้จักกับท่านเจ้าอาวาสนะ ท่านอธิการ ธีระนะครับตอนนั้นรู้จักกับท่านเพราะว่าป้อมเพื่อนที่เป็นนางงามอ่ะเป็นคนสุพรรณแล้วก็เคยพาไปไหว้ท่าน แล้วท่านวางตัวปกติธรรมดาธรรมดานี่แหละนะก็เลยโทรไปนะครับแจ้งว่าจะขอย้ายไปงี้ๆไปจำวัดที่นี่อะไรเงี้ยก็สรุปแล้ววันถัดมาวังก็เลยย้ายมาจำวัดอยู่ที่สุพรรณนี่แหละ ซึ่งวัดที่สุพรรณเนี่ยก็เป็นวัดเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับไม่ได้มีอะไรมากก็จะมีเรือนไม้มีกุฏิ แล้วก็มีกุฏิพระที่อยู่ด้านหลังของที่วัดเลยอะไรเงี้ย คือเราก็เคยแค่ไปไหว้ไปทำบุญเนาะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเคยมานอนก็ไม่ได้รู้บรรยากาศ ก็ โอ้โห คืนแรกย้ายไปก็นอนไม่ได้ ย้ายไปก็นอนไม่ได้แล้วเอาจริงคือไม่ได้เพ้อเจ้อเลยนะเพราะจริงๆแล้วพื้นฐานเราเป็นคนกลัวผีคุณพ่อเสียก็ยังกลัวพ่อเลย นะฮะปรากฏว่าคืนแรกครับคืนแรกนี่นอนอยู่มันรู้สึกเหมือนมันมีใครยืนอยู่ปลายเท้าคือ วังนอนแบบ เป๊ะๆเลยนะพยายามทำให้เราก็คือนอนพื้นเรียบนะครับสูงระดับไม่เกินข้อเท้า แล้วก็กางมุ้งไม่มีมุ้งลวดนะ แล้วนอนคนเดียวเลยกุฏินั้นมีประมาณ3ห้องนอนคนเดียวเลยจ้ะ ข้างๆห้องกันเป็น คุณแม่เป็นคุณยายคนนึงของชาวบ้านแถวนั้นที่ท่านเป็นอัมพาตก็นอนอยู่ข้างๆกันบางทีก็จะได้ยินเสียงท่านโอยๆบ้างแต่เรารู้ว่าอ๋อโอเคเป็นเสียงคุณยายอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยมายืนอยู่ปลายเตียงเลยนะ ไม่ใช่ปลายเตียงปลายที่นอนปลายเท้าเรานะครับ มาปุ๊บเห็นผ้าสีเขียวเลยเห็นผ้าสีเขียวเลยแล้วก็แบบกลัวผีอยู่แล้ว แล้วหมาที่วัดเนี่ยเยอะมากฮะ41ตัว แล้วตรงอื่นนะวัดตั้งกว้างนะพื้นเปล่ามันกว้างมากมันไม่ไปหอนมันมาหอนอยู่ตรงหัวนอนแล้วหน้าห้องเราเนี่ย หอนแล้วแบบโอ้โหหันไปมองนาฬิกา ประมาณสัก ตีสองกว่าๆและสีเขียวนี่ก็ยังโบกอยู่ปลายมุ้งเราอยู่แบบเนี้ย ก็ไม่นอนแหละแต่เปลี่ยนวิธีคือร้องไห้แทนเพราะอะไรกลัวมากกลัวจริงๆนะครับกลัวจริงๆพอเช้ามาเปิดหน้าต่างออกไปตรงปลายเท้าเรา วังไม่เคยรู้เลยเพราะว่าไม่ได้เปิดหน้าต่าง นะครับพอเปิดออกไปต้นกล้วยตานีอยู่ปลายเท้าเลยคุณพระคุณเจ้า ตั้งนั้นมาก็เลยกลายเป็นว่าต้องไหว้ทุกคืน <laughs> บอกท่านก่อนแล้วก็เลยแถมไปด้วยว่า อันนี้จริงๆเลยนะสาธุลูกขอมาบวชมาปฏิบัติอยู่ที่นี่ขออย่าให้ลูกได้เจองานศพเลยลูกกลัวผีมาก แหมแรงอธิษฐานแรงฮะอธิษฐานปุ๊บ2วันศพแรกเลยครับ ใส่ถุงดำหิ้วมาเลย อุบัติเหตุ แล้วต้องไปหาโลงคือพอเราไปบวชอยู่วัดต่างจังหวัดแบบนี้มันจะรู้เลยนะ คนหรือชาวบ้านที่เขาไม่ได้มีเงินจะไปซื้อโรงอ่ะมันมีแล้วในวัดเนี่ยก็จะมีคนซื้อโรงเปล่ามาบริจาคตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีอยู่2โรงมั้งที่ว่างอยู่นะฮะ ก็มาขอโรงตอนกลางดึกและหิ้วถุงดำมาเลย <laughs> แล้วนอนอยู่ตรงที่รถเขาต้องมาจอดพอดีเลยกุฏิเรานะครับอยู่ด่านหน้าเลย นะก็เจอสรุปเบ็ดเสร็จแล้วที่บวชอยู่3เดือนเนี่ยปาไปประมาณ3ศพ แล้วก็ได้เรียนรู้บรรยากาศใหม่ๆเยอะมาก คืองานศพในบ้านเราในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเวลาที่พระท่านมาสวดอภิธรรมนู่นนี่นั่น เราก็จะใส่ซองถวายปัจจัยใช่ไหม แต่อันเนี้ยคนต่างจังหวัดอ่ะบ้านๆอ่ะเป็นทุ่งนาเป็นอะไรเงี้ยเวลาสวดเนี่ยฮะเขาจะลงขัน จะมีขันมาใบนึงแล้วก็ทำบุญทำบุญ นะครับแล้วก็รวมเงินนะครับรวมเงินแล้วก็นับแล้วก็แบ่ง พระท่านก็จะนั่งอยู่ข้างบนบนอาสนะข้างบนเป็นแม่ชีอยู่คนเดียวทั้งวัดตอนนั้นนั่งพื้นล่างสวดอภิธรรมสวดศพแต่ก็ได้เขาด้วยนะศพแรกคืนแรกนี่ได้ปัจจัยมา17 บาทฮะ จริงๆคือนั่งแล้วก็แบ่งกันหารกันอะนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบอบอุ่นมากนะรู้สึกดี ถามว่าตอนแรกตั้งใจบวช7 วัน 15 วันทำไมปาไป3 เดือน คือเนื่องจากว่าจังหวะช่วงที่ไปบวชเนี่ยนะครับได้อยู่สักประมาณแค่เดือนนึงแต่2 อาทิตย์มันก็เหนื่อยแล้วนะติดเพราะว่าชาวบ้านมาคุยด้วยทุกวันอะแม่ชีแม่ชีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ ฉันก็เป็นแม่ชีโดเรมอนชาวบ้านก็คือต้องเดินบิณฑบาตร่วมกับ พระภิกษุสงฆ์ท่านด้วยนะครับ ก็หิ้วปิ่นโตนะฮะ โอ้โหบิณฑบาตวันแรกร้องไห้พร้อมปิ่นโตเลยจ้ะ มันเจ็บเท้ามากเว้ยคุณเวลาเดินเท้าเปล่า แล้วเราน้ำหนักเยอะอะ แล้วเดินอะ4 โล 4 โล แล้วบางวันนี่นะมันจะมีบางเส้นทางคือมันจะมีเดินเขาเรียกว่าแบ่งสายไปสายเหนือสายใต้สายตะวันออกอะไรเงี้ยเขาจะมีทิศกันฮะแบ่ง แล้ววัดเราเนี่ยไม่มีเด็กวัด ไม่มีเด็กวัดไม่มี คนงานของเราเองเพราะฉะนั้นก็จะมีแค่พระภิกษุอยู่ประมาณ5 รูปนะสามเณรท่านหนึ่งแล้วก็มีวัดแม่ชีแต่ว่าทุกแยกสัดส่วนชัดเจนเนาะ ก็ต้องบิณฑบาตหิ้วปิ่นโตบางวันนี่วันไหนที่แบบบินช้านะเดินช้ามันจะมีอยู่เส้นทางหนึ่งฮะเป็นเส้นถนนลาดยาง มันก็จะมีหลักกิโลที่เป็นอันรู้กันพระท่านจะบอกว่าอ่ะแม่ชี เหนื่อยเลยนะแม่ชีเดี๋ยวเอาปิ่นโตวางตรงนี้นะเดี๋ยวจะมีครู2 คนสามีภรรยาเนี่ยเขาขับรถผ่านเขาจะกับข้าวเนี่ยใส่เอาไว้ให้แล้วเราก็ค่อยๆเดินกลับมาตอนเอาเข้าวัดอย่างเงี้ย วันไหนไปช้าสักประมาณแค่5 นาทีเช่น บางทีบิณฑบาตไปบ้านไหนสักบ้านนึง ช้าลงมาช้าแต่เป็นบ้านประจำแหละที่เรารู้ว่าถ้าไม่มีคนมานั่งรอที่เราจะต้องไปบิณฑบาตนะฮะ แล้วบางทีแบบอารมณ์นึกออกปะทุกคนเวลาใส่บาตรก็อยากใส่ข้าวร้อนๆโอ้โหมันร้อนได้ใจจริงๆนะบางบ้านเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะไม่ได้มีอะไรกับข้าวกับปลาหรูหราเนาะไข่ต้มนะคะเขาปอกมาละใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เอาน้ำปลาราดแล้วก็ใส่บาตรมาอะไรอย่างนี้นะ คือเริ่มกินอาหารแปลกๆและเผ็ดๆได้จริงๆก็เนี่ยตอนมาบวชนี่แหละเพราะว่าการบวชจริงๆแล้วเราไม่ควรที่จะเลือก ฉันนะครับเวลาถ้ามีญาติโยมประเคนแล้วก็ควรจะทานให้ได้ครบเนาะแต่ก็เอาจัดตักอะไรให้มันสะอาดสะอ้านเนาะเพราะว่าญาติโยมก็จะได้กินต่อ เราก็วันนั้นมีอยู่วันนึงฮะเดินกลับมาช้า ประมาณเนี่ย 5-6 นาที หมดปิ่นโตนั้นน่ะไม่ได้กินอ่ะเพราะอะไรหมามาคุยไง กลับมาช้านะเฮ้ยมันเป็นประสบการณ์ที่แบบโอ้ตายแล้วนี่นึกในใจ เฮ้ยที่เรามาแย่งหมามันกินแล้ว <laughs> คือถ้าวันนั้นเราเดินมาเร็วเนี่ยเราก็จะหิ้วปิ่นโตนั้นกลับเข้าวัดมันก็คงจะไม่ได้มาลื้อหรอกเอาจริงนะครับต้องถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ที่ดี และที่เป็นความทรงจำที่สุดเลยของการไปบวชช่วงนั้นเนี่ย ก็คือช่วงที่กำลังจะบวชได้สักประมาณเข้าประมาณเดือนกว่าๆทางวัดเนี่ยเดิมๆไม่มีเมรุ เป็นการเผาศพแบบบนเชิงตะกอนฮะ แล้วก็มีเจ้าภาพเขาก็มาบอกว่าขอเป็นเจ้าภาพสร้างเมรุ เขาก็บริจาคต้นเงินมาอยู่ประมาณ 120,000 คือการสร้างเมรุเลยพวกนี้เขาจะมีความเชื่อนะ ว่าเป็นเจ้าภาพคนเดียวเลยไม่ได้ ต้องเป็นเจ้าภาพร่วมกัน นะครับ แล้วคราวนี้พอ 120,000เนี่ยมันไม่ได้พอหรอกคุณสร้างเมรุนะฮะไหนจะระบบเตาซึ่งก็ค่อนข้างแพง คนงานก่อสร้างนะครับที่เราต้องจ้างเราก็ไม่มีเงินขนาดนั้น เด็กวัดเราก็ไม่มีที่จะช่วยสุดท้ายแล้ว เราก็ไปจ้างช่างไม้มาคนหนึ่งซึ่งแกเป็นชาวบ้านเหมือนกันมั้งจำชื่อแกไม่ได้เสียดายมากนะครับ แกก็เป็นสารพัดช่างแหละเบ็ดเสร็จแล้วนะ ก็พระ5รูปทำกันเองเจ้าอาวาสลงมาด้วยนะครับแล้วก็วางเป็นแม่ชีคนเดียวโอ้โหบันเทิง คราวนี้ฮะได้วิชาก่อสร้างมา วังเนี่ยในสมัยบวชเป็นแม่ชีรอบแรกเนี่ยได้ฉายาเป็นมือดัดเหล็กประจำวัด แต่ตอนที่ทำจริงๆแล้วเนี่ยมันทำมากกว่านั้นนะก็คือเราเริ่มลงงานกันเองตั้งแต่ตีผังไม้ขุดดินมือแตกเลือดออกไม่เคยทำ ร้องไห้เลย มันเจ็บฮะเวลามือแตก เทเหล็ก footing ทำเหล็ก footing ผสมปูนด้วยโม่ไฟฟ้าทำกันเองขนทรายขนทำหมดอะไรที่คนงานก่อสร้างทำ วังทำมาหมดแล้ว ตัดเหล็กข้ออ้อยแรกๆใช้กรรไกรตัดเหล็กด้วยนะไม่มีไฟเบอร์ตัดเหล็กนะวังต้องขอกลับมากรุงเทพเพื่อมายืมของลูกคุณแม่แป๋วเพราะเขาเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างมันมีเครื่องมือก็เลยบอกขอยืมก่อน ขอยืมไอ้ไฟเบอร์ตัดเหล็ก ไม่งั้นไม่ไหวฮะตัดกันจนมือแตกหมดละ นะคือพระท่านก็ไปทำงานที่มันหนักกว่านี้แหละเราก็มีหน้าที่ตัดเหล็กข้ออ้อยตัดเหล็กเส้นดัดเหล็กปอกนะครับดัดเหล็กปอกที่ใส่เหล็กตั้งเสาใส่คานคอดิน คือเป็นว่าวังจับมาหมดแล้ว วังได้สึกตอนช่วงที่เราเริ่มก่อแล้วก็ฉาบผนังเมรุ ฉาบปูนทำมาหมดแล้ว นะครับไม่ต้องกลัวฮะงานก่อสร้างช่างคนงานก่อสร้างทำอะไรวังทำมาหมดแล้วยกเว้นพวกปีนนั่งร้านแค่นี้เอง นะที่ยังไม่ได้ทำ นะครับ ก็ไปคุยกับหลวงพ่อท่านก็เรียกไปคุยนั่นแหละบอกว่าเอ้ยเราจะสึกหรือเปล่า ถ้าสึกเนี่ยต้องสึกตอนนี้นะครบ3เดือนเนี่ยมันขาดไป ก็เกินไปนิดหน่อย2วันเพราะถ้าไม่สึกดวงเราไม่มีฤกษ์สึกแล้วนะ ดวงเรามีอยู่2อย่างถ้าไม่บวชตลอดชีวิตก็คือต้องเป็นแบบพ่อ ช่วยคนดูดวงเป็นอะไรแบบเนี้ยมีแค่2ทางเลือก ชีวิตมีแค่นี้เหรอ ตอนนั้นยังไม่อิน แต่ก็บอกท่านว่าโอเคสึก พอสึกออกมาตกงานจ้ะมันไม่รู้จะมาทำอะไรต้องเริ่มต้นใหม่ก็กลับไปทำก่อสร้าง กับบริษัท ลูกชายแม่แป๋วอีกแต่คราวนี้ไม่ได้ไปทำเป็นธุรการสนามแล้วฮะ ทำทุกอย่างที่ได้แรงงานเท่ากรรมกร ที่เป็นงานกรรมกรทั้งหมดครับ